สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินเล่นนะคะ แล้ววันนี้ก็มานั่งนะ นั่งตรงนี้สักพักหนึ่ง เพราะว่ายังไม่มีใครมา เดินเท่าไหร่ก็เลยเงียบสงบดีค่ะ เป็นส่วนตัวดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 องศาเช้านี้ มีแดด ก็ตอนนี้ขึ้นมาถึงเกือบ 10 องศาแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีลมอ่อนๆ ก็หนาว ไม่ได้ใส่ถุงมือหนาว เป็นไงกันบ้างคะ ที่เมืองไทยก็คงร้อนกันนะคะตอนนี้ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนที่นั่น แต่ว่า <sighs> ขอให้ฝนตกเร็วๆ จะได้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ จากน้ำฝนจะได้ไม่ร้อนหน้ามากๆ นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปเดินกันต่อ ดูวิวสวยๆ แล้วก็ฟังเสียงนกเสียงกา แล้วก็ดูว่ามีดอกอะไรบานแล้วบ้างนะคะช่วงนี้ ต้นข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นต้นภาษาอังกฤษเรียกว่า weeping willow นะคะ weeping W E E P I N G นะคะ weeping willow นี้นะคะก็สวยมาก อยากเป็นต้นไม้ที่อยากปลูกมาก ถ้าเกิดว่ามีบ้านมีพื้นที่นะคะ เพราะว่าต้นมันจะสวย มันเป็นย้อยๆมา ตอนนี้ใบเริ่มเขียวมานิดนึงแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็นั่งชมวิวสวยๆ ชวนคุยไปเรื่อยๆ ข้างในนะคะที่แถวบ้านเนี่ย พนักงานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังใช้ที่เป่าใบไม้นะคะ เสียงดังมาก <laughs> ก็เลยหนีมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ หนีมาเดินฝั่งนี้ก่อน เสียงดังมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาเดินอยู่ริมทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบก็ช่วงเช้า เงียบมากไม่มีคนนะคะ แล้วก็วิวข้างหลังก็จะเป็นแกะนะคะ แกะเยอะมากเลย <laughs> แกะเยอะมาก แกะนะคะ แล้วก็ลูกแกะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หน้านี้ก็มีลูกแกะเกิดใหม่เยอะมาก เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูนะคะ ลูกแกะกำลังเดินมาหาค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ลูกแกะเดินมาหา นี่เลย เดิน ลูกแกะนะคะ ลูกแกะ แฝด ได้ลูกแฝด โชคดีเนาะ ได้ลูกแฝด บางครั้งนะคะก็มาปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าบางทีเดินไกลมากก็ไม่ไหว บางครั้งก็เดินใกล้ๆก็เดินเอานะคะ นี่นะคะ ก็มายืนอยู่ที่ประตูนะคะ ประตูที่จะเปิดเข้าไปเดินเล่นกับแกะนะคะ แต่วันนี้ไม่เดินนะคะ เพราะว่ามันไกล ก็จะดูข้างนอกเอานะคะ ก็สามารถเดินเข้าไปได้ แต่ว่าห้ามเข้าไปใกล้นะคะ แกะ ก็ดีไปอีกแบบนึงค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าดูทาง Facebook ก็ไลค์แล้วก็ติดตามได้นะคะ ถ้าใครดูทาง YouTube ก็จะลงสองทางนะคะ ก็กด subscribe ได้ แล้วมันจะป๊อปมา ส่วนใหญ่วิดีโอก็ไม่ได้อัพบ่อยนะคะ ช่วงไหนที่มีโอกาสก็ทำนะคะ ถ้าเราว่างจากภารกิจนะคะ งานประจำก็จะมาทำนะคะ แต่ว่าก็จะทำในลักษณะที่แบบว่าเป็นสบายๆ รีแลกซ์นะคะ ให้ผู้คนนะคะที่ยังไม่เคยมาเที่ยวแถวชนบทที่อังกฤษนะคะ ว่ามันมีบรรยากาศเป็นยังไง อากาศหนาวแค่ไหนนะคะ แล้วก็ภูมิประเทศเขาเป็นยังไงนะคะ ชนบท สวยก่อนนะคะ กับต้นไม้นะ ต้นไม้ถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะ แบบชิคๆอะไรเงี้ย สวยไปอีกแบบนึงค่ะ ได้บรรยากาศค่ะ แดดดีมาก เกิน 10 องศาแล้วนะคะ หน้าผากนี่แบบว่าร้อนมาก เหมือนจะไหม้เลย แดดมันเปรี้ยงมาที่หน้าผากนะคะ ยิ่งเดอๆอยู่ โอเคค่ะ วันนี้ก็เดินมาเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ ดูชมนกชมไม้ชมแกะนะคะ ก็ได้เวลาที่ต้องไปทำภารกิจต่อนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมา ถ้ามีโอกาสนะคะ มีวันว่างเดี๋ยวจะบุกมาเดินอีกนะคะ ในสถานที่ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็อากาศดีค่ะ สวัสดีค่ะ บาย